สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ งานเข้าช้างศึกทีมชาติไทยกำลังจะเผชิญแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ยกชุด ใครบอกว่าทีมชาติไทยกำลังเจองานง่ายนะครับ โปรแกรม FIFA Days เดือนมีนาคม ถึงแม้ทีมชาติซูรินามจะมีอันดับโลกห่างจากทีมชาติไทยมากถึง ยี่สิบแปด อันดับ ล่าสุดไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมชาติไทยซะแล้ว เมื่อทีมชาติซูรินามนะครับ ทีมอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ FIFA Ranking โลก ประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะพบกับทีมชาติไทยที่ บี จี Stadium ปรากฏว่าทีมชาติซูรินามชุดนี้นะครับ มีแข้งดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์มากถึง สิบเอ็ด คน ชนิดที่ว่าแทบจะส่งแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ลงยืน สิบเอ็ด ตัวจริงเลยนะครับ โดยในรายชื่อ สิบเอ็ด คนล้วนแล้วผ่านการติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดเยาวชนมาแล้วทั้งสิ้น แต่ไม่สามารถที่จะเบียดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ฮอลแลนด์ได้ สุดท้ายพวกเขาจึงเลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติซูรินาม และไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมชาติไทยที่กำลังจะพบกันในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับ โจอี้ ร็อกจีฟีน นายด่านอนาคตไกลที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ทีมยักษ์ใหญ่ในฮอลแลนด์ที่ผ่านการติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเยาวชนมาแล้วนะครับ เควินเลียลัม แข้งเก๋าริมเส้นฝั่งขวาที่ปัจจุบันค้าแข้งกับ แอล เอ Galaxy ทีมดังในศึกเมเจอร์ลีก ผ่านการติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาแล้ว สอง ชุด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ลงสนามให้กับเนเธอร์แลนด์ไปแล้วมากกว่า สามสิบ นัด รวมถึงอีกหลายๆคนที่ผ่านการเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเยาวชนมาแล้วนะครับ วี เอ็น ร้อน ทีมชาติไทยติดท็อปเอเชีย แต่เวียดนามมีสิ่งเหนือกว่า สื่อในเวียดนามรายงานเวียดนามรั้งอันดับ ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยท็อป สิบ เอเชีย มูลค่าของทีมชาติไทยนะครับสูงกว่าเวียดนามมาก จากการเปิดเผยข้อมูลทาง Transfermarkt โดย Transfermarkt เพิ่งจะอัปเดตข้อมูลใหม่เกี่ยวกับทีมชาติในระดับเอเชีย โดยทีมชาติไทยนะครับเป็นเพียงหนึ่งเดียวจากอาเซียนที่ติดอยู่ในระดับ สิบ ของมูลค่าทีมสูงสุดของทวีปเอเชีย พวกเขาอยู่ในกลุ่มท็อปร่วมกับอิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อุซเบกิสถาน จีน กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อิรัก และไทยแลนด์ การที่ทีมชาติไทยนะครับมีมูลค่าที่สูงมากขนาดนี้ นั่นก็เป็นเพราะนักเตะทรงคุณค่าของพวกเขา อย่างชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นนักเตะที่มูลค่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ รวมถึงผู้เล่นหลายคนมีมูลค่าสูงเกือบล้านเหรียญเลยนะครับ ถึงแม้เวียดนามจะด้อยกว่าทีมชาติไทยในเรื่องของมูลค่าทีม แต่หากพูดถึงในแง่ของตำแหน่งระดับ FIFA Ranking แล้ว เวียดนามอยู่ในระดับที่สูงกว่าไทย และอยู่ในระดับที่สูงกว่าชาติในย่านอาเซียนทุกชาติเป็นอย่างมาก เวียดนามอยู่ในระดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกนะครับ มี หนึ่งพันสองร้อยสิบแปดจุดห้าห้า คะแนน ทิ้งห่างอันดับสองอย่างทีมชาติไทยที่มีคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบจุดหกสี่ คะแนน อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกนะครับ ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับ ฟอนเตเล่เผยช็อตเหนือชั้น ชนาธิปเห็นนิ่งๆ หลอกทั้งแผง เบนเดวิสแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมชุดใหญ่จัดแอสซิสต์อัดคู่แข่ง สองประตูต่อศูนย์ โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับทีมแชมป์เจลีกสี่สมัย เผยช็อตเหนือชั้นของชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกกัปตันทีมชาติไทย ระหว่างซ้อมเข้มกับต้นสังกัดที่ญี่ปุ่น กับจังหวะไขว้หลอกเพื่อนร่วมทีมหลงซะทั้งแผงเลยนะครับทำเอาเพื่อนร่วมทีมมีร้องกันเลย ระหว่างซ้อมลิงชิงบอล สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับมีคิวลงสนามต่อหน้าแฟนบอลที่ โทโรดิกิสเตเดียมรับการมาเยือนของนาโกย่าแกรมปัสเอท ส่วนเบนเดวิสนะครับแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมชุดใหญ่จัดแอสซิสต์อัดคู่แข่ง สองประตูต่อศูนย์สมกับแฟนบอลไทยรอคอย เบนจามินเดวิสแนวรุกทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยอังกฤษประเดิมลงสนามให้กับทีมออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดชุดใหญ่ โดยการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงพบกับแทมยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลถ้วยซีเนียร์คัพ รอบชิงชนะเลิศเบนจามินเดวิสมีส่วนร่วมช่วยให้ทีมได้ สอง ประตูนะครับโดยเฉพาะประตูที่นำห่าง สอง ประตูเบนจามินเดวิส ชิปบอลอย่างเหนือชั้นข้ามแผงหลังแทมยูไนเต็ดให้เพื่อนหลุดเข้าไปทำประตูจบเกมนะครับออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะแทมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์ก็รอกันได้เลยนะครับว่าเบนจามินเดวิสนะครับ จะมา อยู่ ยี่สิบสาม หรือเปล่าโอ้โหเห็นฟอร์มแล้วสุดยอดจริงๆนะครับ ทางสมาคมฟุตบอลไทยอย่างบรรดาแป้งนวลพาล้ำซ้ำแน่นอนต้องมา <laughs> ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับโกเลียตีข่าวใหญ่ยักษ์เกาหลีใต้งานเข้าก่อนเจอว่าที่แชมป์ไทย ปาร์คฮองซอประกาศ ยี่สิบแปด ชื่อลุ้นสามแต้มทีมชาติญี่ปุ่น โกเลียตีข่าวใหญ่นะครับยักษ์เกาหลีใต้งานเข้าก่อนเจอว่าที่แชมป์ไทยสื่อใหญ่ในเกาหลีใต้รายงานฮองซาวพลาดเจอบุรีรัมย์ทีมใหญ่เกาหลีใต้งานเข้าซะแล้วนะครับก่อนจะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมว่าที่แชมป์ไทยลีกบนเวที เอ ซี แอล รอบเพย์ออฟล่าสุดมีรายงานว่าฮองซาวแข้งความหวังของทีมดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่เพียงคนเดียวในทีมแดกู เอฟ ซี ได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนักนะครับต้องพักหนึ่งเดือนเต็มจะพลาดลงสนามเจอกับบุรีรัมย์เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับฮองเซาเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมชาติเกาหลีใต้ชุดปัจจุบันฮองเซาคือนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้เพียงคนเดียวภายในทีมแดกุ เอฟ ซี ทางแดกู เอฟ ซี เพิ่งจะคว้าตัวฮองเซามาจากทีมวุซานฮุนไดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาซึ่งนั่นจะส่งผลต่อระบบทีมของอเล็กซานเดอร์กามาอย่างแน่นอนนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ชี้ชะตาสำหรับทีมที่จะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มเพราะพวกเขาจะพบกันในวันที่ สิบห้า มีนาคมผู้ชนะของคู่นี้ระหว่างแดกู เอฟ ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ จะเข้าไปอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับซานตงไทซานจากจีนนะครับอุระวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่นไลออนซิตี้เซลเลอร์จากสิงคโปร์ ส่วนปาร์คฮองซอนะครับประกาศ ยี่สิบแปด รายชื่อลุ้น สาม แต้มจากทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากปาร์คฮังซอนะครับสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่พาเวียดนามเป็นชาติแรกย่านอาเซียนคว้า สาม แต้มในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สาม เหนือทีมชาติจีน เป้าหมายต่อไปของปาร์คฮองซอตั้งเป้าพาทีมชาติเวียดนามคว้า สาม แต้มอีกครั้งในเกมพบกับโอมานวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมและลุ้น สาม แต้มเหนือทีมชาติญี่ปุ่น ยี่สิบเก้า มีนาคม ล่าสุดปาร์คฮองซอได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบแปด นักเตะ ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นำทัพโดย สอง เมสซี่แห่งเวียดนาม เงียนกวงไห่จากฮานอย เอฟ ซี เงียนคองเฟืองจากฮองอัญญาลาย แนวรุกตัวเก่งของโคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ส่วนสกู๊ปข่าวสุดท้ายนะครับ เมสซี่ไทย ชื่อโผล่ยุโรปเจอระดับพรีเมียม สามแข้งนอกมาดามแป้งเซอร์ไพรส์ครั้งแรก เวียนตีข่าวใหญ่ เก้า ปี ประวัติศาสตร์กับ TL ไปเริ่มกันที่ประเด็นสำคัญแรกนะครับ เมสซี่ไทย ชื่อโผล่ยุโรปเจอระดับพรีเมียม สื่อยักษ์ใหญ่ของยุโรป อี เอส พี เอ็น รายงานข่าวสตาร์ทีมชาติไทยกำลังเจอการแข่งขันระดับพรีเมียมกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ในรายการระบุว่าชนาธิปสงกระสินแนวรุกสตาร์ของไทยวัย ยี่สิบแปด ปี การย้ายทีมของเขาไปยังคาวาซากิฟรอนตาเล่จะทำให้เขาเจอการแข่งขันในระดับพรีเมียมของเอเชีย โดยมีทีมแชมป์จาก เจ วัน ที่เข้าร่วมอัพแบบอัตโนมัติ เล่นในรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปีนี้อย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ชนาธิปลงเล่นเป็นครั้งสุดท้ายของรายการนี้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเขาได้แสดงความอัจฉริยะของเขาช่วยให้เมืองทองได้เล่นในรอบเพย์ออฟของรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และทำให้เขาได้ ย้ายไปยังประเทศญี่ปุ่น การย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นการนำความท้าทายครั้งใหม่มาให้กัปตันทีมชาติไทย เขาเปลี่ยนแปลงจากการเป็นนักสู้กลางตาราง ขึ้นมาเป็นนักสู้แถวหน้าของลีกญี่ปุ่น คาวาซากิฟรอนตาเล่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นไปแล้ว สี่ ครั้ง จาก ห้า ครั้งหลังสุด และพวกเขาต้องการประสบความสำเร็จในรายการนี้ คาวาซากิฟรอนตาเล่ตกรอบ เอ ซี แอล ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฤดูกาลที่ผ่านมา ถึงแม้พวกเขาจะถูกมองว่าเป็นทีมเต็งแชมป์ก็ตาม ประเด็นสำคัญที่สองนะครับ สามแข้งนอกมาดามแป้งเซอร์ไพรส์ครั้งแรก ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ภายใต้การนำทีมของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย และโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะหัวหน้าโค้ชนะครับ เตรียมทำภารกิจสำคัญรายการใหญ่ศึกฟุตบอลดูไบคัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยรายการนี้ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์และทีมชาติไทยจะใช้ชุดหลักนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยรายการดูไบคัพซึ่งตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยจะสามารถดึงตัวผู้เล่นชุดเต็มทั้งในประเทศและต่างประเทศ เข้าสู่ทีมได้โดยไม่มีเงื่อนไข แฟนบอลเตรียมจับตาได้เลยนะครับ สามแข้งนอกมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำอาจมีเซอร์ไพรส์ดึงร่วมทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกประกอบด้วย หนึ่ง จุดศูนย์ซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบแปด ปีนะครับ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งจุดแปดสอง เมตร ปัจจุบันเป็นกองหน้าคนสำคัญให้กับทีมสโมสรเชลซี ยู ยี่สิบสาม เป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่ง มีความเร็ว มีความคล่องตัวสูง ที่สำคัญมีการจบสกอร์ที่เฉียบคม ซึ่งมาดามแป้งยืนยันว่าหากทีมชาติไทยไปเล่นรอบสุดท้าย ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ตนจะเอาจุดศูนย์ซับเบลนะครับ มายืนลาดตะข่ายให้กับทีมชาติไทยให้ได้ สอง นิโคลัส มิเคลสัน แบ็คขวาจอมบุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย ยี่สิบสอง ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ โอเดนเซ่ บี เค ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์กนะครับ ผ่านการติดทีมชาตินอร์เวย์มาแล้วทุกชุด เริ่มจากชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ และ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญนิโคลัส มิเคลสันยืนยันแล้วว่าจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียอย่างแน่นอนนะครับ และรายการดูไบคัพเราจะได้เห็นเขามาเดินเกมรุกทางฝั่งขวาให้กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก สาม ชยพิพัฒน์ สุพรรณเภสัช มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีจากสโมสรเอสโตริลปรายาทีมในลีกสูงสุดของโปรตุเกส เขาจะเลือกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ ยู ยี่สิบสาม ลีกโปรตุเกส และแชมป์บอลถ้วยของโปรตุเกสไปในปีเดียวกัน ซึ่งเขาจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ร่วมกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร แนวรุกเลสเตอร์ซิตี้และเบนจามินเดวิส แนวรุกจากออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ด และประเด็นสำคัญที่สามนะครับ วี เอ็น ตีข่าวใหญ่ เก้า ปีประวัติศาสตร์กับ TL สื่อใหญ่ๆของเวียดนามตีข่าวใหญ่เตรียมแผนงานใหญ่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เก้า ปีในการเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยนะครับ ในรายงานระบุว่าเวียดนามไม่สามารถทำอะไรทีมชาติไทยได้นานกว่า เก้า ปีเต็ม หากนับเกมทางการระดับเมเจอร์ เวียดนามภายใต้การนำทีมของปาร์คฮังซอพ่ายพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยนะครับ ด้วยผลประตูรวม ศูนย์ประตูต่อสอง ในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ปี สองพันยี่สิบ พลาดป้องกันแชมป์ ทั้งสื่อเวียดนามรายงานว่าเวียดนามไม่มีอำนาจพอที่จะพังตะข่ายของทีมชาติไทยได้เลย นานกว่า เก้า ปีเต็ม ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา เวียดนามเจอกับไทย หก ครั้ง ภายใต้ผู้นำของโทชิยะ มิอุระ เวียดนามพบกับความพ่ายแพ้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ศูนย์ประตูต่อสาม ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี สองพันสิบแปด กระทั่งในปี สองพันสิบแปด ปาร์คฮองซอเข้ามาเป็นผู้นำทัพคนใหม่ เป้าหมายเพื่อที่จะหวังเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน และจะต้องเอาชนะทีมชาติไทย แต่แล้วทั้งสองทีมได้โคจรมาพบกันใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศ ทีมของโค้ชปาร์คกลับต้องพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ประตูต่อสอง ในเลกแรก ก่อนจะมาเสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในเลกที่สองนะครับ หลังจากการเผชิญหน้า หก ครั้ง เวียดนามแพ้ไป สาม เสมอ สาม ยิงได้ ศูนย์ ประตูเสียไปถึง หก ถึงแม้ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โค้ชปาร์คได้ลูกทีมของเขาจะเอาชนะทีมชาติไทยได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่นั่นเป็นเพียงแมตช์ที่กระชับมิตรเท่านั้นในรายการคิงคัพ ครั้งสุดท้ายที่ทีมชาติเวียดนามทำประตูไทยได้ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ คือเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ เอฟ คัพปี สองพันสิบสอง เหงียนวานเกียดมีรายชื่อเป็นผู้ทำประตู ส่วนชัยชนะอย่างเป็นทางการของเวียดนามกับไทยก็เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ในนัดแรกของ เอ เอฟ เอฟ คัพปี สองพันแปด นะครับ ทีมชาติเวียดนามเอาชนะไทย สองประตูต่อหนึ่ง ในทัวร์นาเมนต์นั้น ทีมชาติเวียดนามได้แชมป์ ตอนนี้เวียดนามกำลังเตรียมแผนงานใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ เก้า ปีเต็ม ในการเจอกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ ไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินจูเนียร์ บิ๊กแอดมินก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ มี สอง แอดมิน